มาดิ10 จานพี่จะไปละ
นี่เนี่ย ไปไหนล่ะแกรีบไปไหนเนี่ย
ไปทำธุระ
ได้หรอแกมีธุระเหรอ
เออ
โอ้
ไม่สภาเขายังไม่อัปเดตรายชื่อให้ไง
โห
รอเขาอัปเดตเสร็จจะไปละ
โอ้แกออกแล้วเหรอ
แกไหน
แกอะ
แก
ใช่
<laughs>
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ยรีไวายปั่นเสียเลยเหี้ย โอ้ โอ้
แกรีบไปไหนเนี่ย
ไหนข้าวอ่ะน้อง832
นี่นี่นี่เดี๋ยวเอาที่น้าผมเลยนะ
รบกวนถอดหน้ากากให้สภาหน่อยครับสองคนเลย
เอ้ย โอ้ นี่เลยนี่เลยเนี่ยแกเอาที่น้าผมเลย
แก๊งหนีไปไหนหมดครับ ไม่ไปคุยนอกสภาก็ได้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่ได้อยู่ในแก๊งอ่ะ
ไปคุยนอกสภาดีกว่าครับผมว่า ตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะบรรยากาศไม่ค่อยดีเลย
รู้สึกว่าตรงนี้ออกซิเจนมัน หายใจง่ายดีครับตรงเนี้ย
เอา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 เฮ้ย
หายใจ
ไม่ถ้าขัดคำสั่งเราก็ทืบได้ใช่ไหมน้อง
กระทืบเรื่องอะไรคะ
ก็เรียกไม่มาครับ
อ้าว
ขัดคำสั่งไง
แล้วทำไมต้องไปอ่ะ
เอาก็ผมอยู่เหนือกว่าไง
เหนือกว่าคือยังไงคะอันนี้เป็นประชาชนครับ
เอารายชื่อคุณยังอยู่ในแก๊งนี่
สภาไม่อัปเดตค่ะไม่เชื่อถามสภาเลยเพราะว่าออกไปแล้ว
ก็มันไม่ได้อยู่ที่ผมนี่มันอยู่ที่สภาไม่ใช่ครับ
ใช่คุณก็ต้องคุยกับสภาสิว่าทำไมรายชื่อถึงไม่อัปเดต
ก็รายชื่อปัจจุบันยังอยู่ถูกปะล่ะครับ
ไม่แต่ว่าออกมาแล้วมันผิดที่สภาหรือเปล่า
ก็รายชื่อมันก็ยังอยู่ถูกปะล่ะครับ
สภาล่าช้าไม่ใช่ความผิดหยินนี่
แล้วความผิดผมปะ
แล้วความผิดหยินปะ
ก็ไม่ใช่ไง
เฮ้ย
ก็ไม่ใช่ของผมเหมือนกันไงแต่แล้วคุณก็อยู่ในแก๊งไง
ก็ไม่ใช่ของหยินเหมือนกัน หยินไม่มีบัตรแก๊งละคะในตัว
แต่รายชื่ออยู่นี่ยังโดนได้อยู่ปะไอรีวาย
ก็
ดูบัตรแก๊งในตัวไหมคะเดี๋ยวส่งรูปให้
ก็โดนได้นะเพราะว่าชื่อยังอยู่อะแต่ว่า
ใช่ปะเพราะยังไม่อัปเดตนี่
ใช่ใช่เอางี้คนละครึ่งทางไหมล่ะถ้าพี่ไม่ออกไปก็เดี๋ยวคนละครึ่งทางกันนะผมไหม
นี่ไง นี่ไงคนละครึ่งทางอะ
โอ้โหนะ โอ้
มันคือมันยังไม่ได้ประกาศมาจากเป็นทางการนะคุณก็ยังอยู่
แป๊บหนึ่งนะคะคุณแจ็คแป๊บหนึ่งนะพี่สภาอัปเดตให้
ในรายชื่ออยู่ครับ
โหนะเขาแข็งเลยว่ะนะโห
กูเจอคนแบบไม่ก้มมาหลายแก๊งละเนี่ย
อ่ะ
แต่แบบ รู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ก็ไม่มอบอะไม่ยอมแบบไม่ยอมมอบอะ
เนี่ยพี่ตีงูมันต้องตีให้ตายพี่
เออแข็งเงี้ยแข็งเงี้ย
เออ ไม่มีรายชื่อแล้วนะคะ ใช่ไหมคะพี่สภา
ของเรามาทางออกตอน5:45ค่ะสภาต้องขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อ
ดีว่าพอดีวันนี้สภา เร่งทำงานให้แล้วนะคะ
เพราะไม่ ได้ว่าอะไรสภาเลยครับ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อกี้เขายังคุยกับผมอยู่นี่คือรายชื่อยังอยู่นี่ก็คือใช่อยู่ไหมครับใช่ไหม
รายชื่อไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ Leave แก๊ง Cool down 7 day
ถ้าเหตุการณ์มันเกิดก่อนที่คุณจะอัปเดตมันต้องทำไงครับอันนี้
พี่สภาครับคือหยินมาออกแก๊งตั้งแต่เมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วแต่ว่าสภาเพิ่งอัปเดตแบบนี้คือ ยังไงคะสถานะหยินตอนนี้
ผมคุยกับสภานะครับประชาชนช่วยเงียบได้ไหมครับ
หยินก็คุยกับสภาเหมือนกันครับเมื่อกี้
โอ้ย
เป็นประชาชนติดต่อสภาทำไมครับ
เรียกพี่สภา เอ้าเป็นประชาชนติดต่อสภาเพราะว่าตอนแรกก็ เอ้าก็มาให้เขาอัปเดตรายชื่อไงคะ
ก็ยังเป็นแก๊งใช่ไหมล่ะ
สภาเขายังไม่อัปเดตไง
ก็แสดงว่ายังเป็นแก๊งใช่ไหมตอนนั้นอะ
ตอนนี้เป็นประชาชนครับตอนนี้
แล้วจะออกไหมอันนี้คือผมคุยกับสภานะคุณจะออกไหม ทำแบบไหนได้บ้างครับที่สภา
โอเคแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่สอง
แล้วแกจะรับข้าวอยู่ปะแกยังรับข้าวอยู่ไหม
ก็เนี่ยรับข้าวเนี่ยมาขายข้าวป่ะเนี่ย
<laughs> โดนดิ โดนดิ
832น้องพี่จะไปละ
นึกว่าเก๋าโถ
เดี๋ยวที่น้าผมเลยครับเดี๋ยวเราน้าผมให้นะอย่าเพิ่งไปนะแกไปไหนเนี่ย
เอาดิลองเก๋าดิเก๋าต่อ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 ดิ เก๋าต่อดิ
เราจะไปละ
ครับว่าไงเอ่ยมีปัญหาอะไรกันครับตรงนี้
คือเมื่อกี้ผม มีแบบมีปากเสียงเขานิดหน่อยครับที่พื้นที่สภาเลยครับแต่ว่าเขาบอกว่า เขาไม่ได้อยู่ในรายชื่อแก๊งแล้วผมไปดูในรายชื่อเขายังอยู่ครับต้องทำไงครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวแจ้งอย่างนี้แล้วกันอันนี้คุณหยินใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะใช่พี่สอใช่ค่ะ
โอเคผมจะบอกว่า เขาออกแก๊ง สักพักแล้วครับได้สักพักแล้วก่อนหน้าที่จะมีเรื่องกันแล้ว
อ๋อครับผมก็เลยมาถามว่าถ้าสมมติมีรายชื่อเนี่ยต้องทำอะไรได้บ้างครับก็คือถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับชิว
ใช่ใช่ ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้สภาอาจจะอัปเดตช้าเองครับ
ๆอ๋อแล้วถ้าสมมติเขาเป็นประชาชนก็ไม่เกี่ยวกับสภาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ คนเข้าถึงชีตตรงนี้มีน้อยฮะ เป็นประชาชนครับ
ก็คือมันจะไม่เกี่ยวกับสภาแล้วใช่ไหมครับ
ตรงนี้ถ้ามีปัญหากันเราไปคุยเคลียร์กันข้างนอกได้เลย
อ่าโอเคครับ แล้วประชาชนก็มีสิทธิ์เข้าสภาใช่ไหมครับถูกไหม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
อืถ้าสมมติว่าเป็นการที่มีเรื่องกันจริงๆมีปัญหาจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราแบบว่าไม่มีเรื่องอะไรกันแล้ว
หมายถึงว่าเนี่ยตอนนี้เขายังอยู่ในเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่สภาตอนนี้ครับ
เราไปไล่ไล่ อ่าเข้าใจ
ก็คือมีปากเสียงกันนิดหน่อยแล้วแต่ว่าผมให้เขาออกเขาไม่ออกเนี่ยได้ใช่ไหมครับ
มีปากเสียงเรื่องอะไรคะ
ใช่ป่ะรีไว
อ๋อใช่ครับ
อันนี้ขอถามหน่อยครับมีปากเสียงเรื่องอะไร
เสียงมันดังครับเมื่อกี้อะคือเหมือนแกขึ้นเสียงอะ
คือผม ให้คุณเสียงคุยกับผมนุ่มๆแต่คุณเสียงแข็งใส่ผมอะ
ฮะ ก็เสียงปกตินะคะอันเนี้ย
แล้วผมให้คุณออกไปข้างนอกไปคุยกับผมคุณก็ไม่ไปคุณก็ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย
ไม่ก็ตอนแรกติดต่อสภาอยู่ไงเรื่องอัปเดตรายชื่อ
สภาคือสภาของแก๊งครับคุณเป็นประชาชนไม่ใช่หรอ
ก็ตอนแรกเขายังไม่อัปเดตรายชื่อให้ไงคะตอนแรกอ่ะ
แต่ทำไมคุณไม่ออกไปล่ะ
อ๋ออันนี้คือมา
ผมไม่ทำคุณในนามแก๊งอยู่แล้ว
ตามเรื่องรายชื่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่หยินมาตามเรื่องรายชื่อตอนแรกแล้วทีเนี้ยเขาจะมาขายข้าวให้หยินหยินก็เลยบอกว่าให้มาส่งที่สภาเพราะว่าหยินน่ะให้สภาอัปเดตเรื่องรายชื่ออยู่
ใช่ครับ
อืม
แล้วหยินก็น้ำเสียงแบบเนี้ยปกติไม่ได้เสียงแข็งหรืออะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ได้วยว่าตัวเองเสียงนุ่มเป็นยังไงอะ
โอ้แต่แกตึงเลยนะเมื่อกี้แกตึงจัดเลยนะ
เขาเก่ากับแก๊งมากเลยครับที่สภา
เอาก็อยู่ๆ เรียกออกให้ไปคุยข้างหน้าใครเขาจะแบบ นึกออกปะมันก็งงปะ
หมดธุระแล้วเขาต้องไปแล้วไหมครับตอนนี้ถูกไหมครับสภาตามปกติ
อืมแต่ว่าตามปกติก็แล้วแต่ครับเพราะว่าผมก็ไล่เขาออกไม่ได้ไงมันไม่ได้มีอะไรใช่ไหมล่ะ
แล้วรีวายมาขายข้าวไม่ใช่เหรอครับ
คือ
ถ้าผมไปแจ้งสภาอย่างเงี้ยว่าเขาไม่ออกเพราะเขามีปากเสียงผมเนี่ยสภาช่วยอะไรได้ครับ
ไม่ได้มีปากเสียงอะไรเลยครับก็พูดปกตินะ
แต่
ทีนี้เราต้องถามเหตุการณ์แล้วแหละว่ามีปากเสียงไงถ้าเราพูดตามเรื่องที่ว่ามาเมื่อกี้
สภาบอกให้ผมไปคุยกับเขาเองครับ เมื่อกี้
ใช่แต่ถ้าพูดถึงอ่ะ เอาจริงๆแล้วเรา มันก็ต้องดูไงว่ามันเป็นเรื่องจริงๆไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ปะถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยเนี่ยพี่รู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ครับก็คือเนี่ยผมอะให้น้องมาขายข้าวใช่ไหมครับทีนี้เขาก็ไม่เดินมา
เออ อืม
ผมก็รอแบบรอมา 10 นาทีครับก็ไม่มาสักทีผมก็เลยให้น้องมาตามจนผมต้องขึ้นขับขึ้นมาที่เนี่ยครับก็ไม่มา
อ่า โอเค
คือรอนานอ่ะคือน้าผมเขาแบบน้ำมันแพงอ่ะ
ได้โอเคเดี๋ยวผมสรุปให้อย่างนี้แล้วกันคือถ้ามีปัญหามีเรื่องมีอะไรกันเนี่ยไปคุยกันด้านนอกได้เลยแต่ถ้า
โอเคครับ
สมมติเป็นเวว่าเราเป็นไปไล่แบบว่ากดขี่ประชาชนหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกเวหนึ่งเลยนะอันนี้ก็จะผิดนะโอเค
ครับไม่ได้กดขี่ครับไม่ได้กดขี่มาขายข้าวครับแต่ว่าเขาไม่มายอมมาเอาสักที
อืมอืมอืมใช่ใช่ก็คือถ้าเขาแหลมกับเราเราก็คุยได้แต่ว่าถ้าเราไปแหลมกับเขาอันเนี้ยมันก็ไม่ถูกนะ
ไม่ก็ไม่ใช่ ไม่ยอมไปเอาเขาบอกว่าให้มาส่งหน้าสภาไงให้เดินมาส่งหน้าสภาไม่ใช่เหรอคะ
โอเคไหม
ผมคุยกับสภาครับ
ไม่ก็อันเนี้ยหยินคุยกับคุณเนี่ย
โอเค งั้นงั้นตรงนี้พี่พูดสรุปประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้างั้นที่
เนี่ย
งั้นเขาต้องไปแล้วใช่ไหมครับถูกไหม
เหลือเราจัดการคุยกันเลยนะถ้างั้น
หมดเวลาเขาแล้วเนาะ
คุยกันได้เลยครับ
โอ้ขอบคุณครับน้าสาว
ถ้ามีติดต่ออะไรสภาอีกก็เดินมาได้นะครับมาติดต่อได้
นะครับน้าสาวเดี๋ยวเจอนะครับ
<laughs>
มามาพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวแกมาเอาข้าวตรงนี้เลย
นะครับ นะเดี๋ยวให้เออเดี๋ยวน้าสองเขาเหนื่อย
แก
ไม่ก็
โห
มานี่เลย
เดี๋ยวจะเอาข้าวตรงเนี้ย
เดี๋ยวน้าสองเขาเหนื่อยอะเดี๋ยวน้าสองเขาจะเหนื่อย
ใช่ใช่ใช่
หลวพี่เขาไม่เดินนะพี่
เออเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนจนได้เดี๋ยวก็โดนจนได้อะ มาบิดค่าโคงค่าข้าวเนี่ยโดนได้นะกูบอกให้นะมันซื้อข้าวแล้วไม่มาเอาข้าวเนี่ย ก็คือหน้าสภาคือตรงไหนตรงตู้เหรอ ที่สุดอะน้อง
ตรงเนี้ยพี่เลยนะพี่เลยไป
อ๋อโอเค ก็คือแทงได้เท่าตรงเนี้ย
แทงได้พี่
น้าสองเขาเหนื่อยหมดแล้ว
พี่แทงเลยเหรอพี่
แต่พี่ให้เอาไม้ตีก็ได้น้อง
แทงเลยเหรอ ได้ครับพี่
บิดข้าวแก๊งเนี่ยไม่ยอมมาจ่ายค่าข้าวเนี่ย
โอ้น้าเขาไม่ออกมาว่ะโอ้
อ้าวก็ไม่แสดงว่าไม่แสดงว่าบิดนะรีวายอย่างเงี้ย
บอกว่าเขาจะเอาข้าวตรงนั้นอ่ะโอ้
แสดงว่าบิดนะ
ตามอยู่หลังรถดิโอ้
เออ
ให้เขาออกมาได้ป่ะเอ้จินไปดิ
ไปไหนอะเดี๋ยวแกก็ทำเสียงแข็งใส่ผมอีก
เออมาเข้มเฉยเลย
เออเขาชอบเข้มเว้ย
รั่วเปล่าวะ แล้วก็บอกว่าอยากจบอยากจบแล้วมาแข็งใส่อีกเนาะ
รู้ว่าจะ ผมเดินไปคุยกับเขาดีๆบอกขอดูบัตรได้ไหมครับโอ้โหแข็งเลยอ่ะเป๊กเลยอ่ะ
นี่ <laughs> โอ้จินบอกกูไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำโห
เออ
โทรดิโทรดิน้องโทรอีกรอบดิว่าจะออกมาเอาข้าวไหมครับผมจะไปแล้วคุณจะบิดค่าข้าวเหรอหรือว่าอะไรสั่งแล้วไม่มาเอาเนี่ย
เบลเด้
ไม่เขาบอกเองนะว่ามาเอาหน้าสภานะเขาบอกเองนะ
ใช่เขาบอกให้มาหน้าสภานะเราไม่ได้ผิดนะอันเนี้ย
โหลโหลครับ โหลพี่ พี่บิดข้าวเหรอพี่ไม่มาเอาหน้าสภาเหรอครับ
<laughs>
เนี่ยพี่
อันนั้นมันในแล้ว
อันข้างในอันนั้นมันข้างในพี่คุยข้างนอก
หน้าสภาคือที่จอดรถครับหน้าสภาเขาเรียกว่าที่จอดรถคือหน้าสภาครับ
พี่จะไม่ออกมาจริงเหรอครับพี่
งั้นเดี๋ยวแก๊งผมจะกระทืบพี่นะเพราะว่าพี่บิดข้าวเนี่ยไม่เอาเนี่ยสั่งแล้วไม่มาเอาเนี่ย
เสียเวลาเนี่ยโอ้อะไรวะ
แก๊งผมจะกระไปทืบกระทืบพี่แล้วนะพี่ไม่มาเอาข้าวเนี่ย
โอ้ยเสียเวลาเนี่ย
พี่เขาแข่งเลยผมพี่เขาแข่งที่ผม
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วเขาแข็ง
แข่งแล้วเอา
บอกอะไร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 
แข่งพี่ มันอะไรวะ
ฟ้องสภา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  นี่ครับเขาแข่งใส่น้องผมอีกแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย ต่อนะ
สภาครับ
พี่
เมื่อ
อะไร
สภาพี่
กี้เขาฟ้องสภาเขาบอกเราจะกระทืบอะไรเนี่ย
พี่สภาได้ยิน บทสนทนาใช่ไหมคะว่าหยินพูดว่าอะไรเมื่อกี้
ไอ้เมื่อกี้ที่คุยกันเมื่อกี้โทรศัพท์เมื่อกี้เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับถูก
ใช่
อ๋อ
คือพี่ผมอะเขาไม่ชอบทำร้ายร่างกายใคร
นี่ นัดหน้า
ไม่
อยู่แล้วนะ
สภาครับ
แต่
มาหาอะไรเนี่ยมาพูดอย่างนี้ได้ไง
นัดหน้าสภาครับนัดหน้าสภาครับแต่เขาไม่ยอมออกมาเอา
ไม่ไม่
ไม่อันนี้พี่พูดจริงๆนะแบบบทสนทนาเมื่อกี้คือพี่ฟังจากแค่ฝั่งหยินเนาะที่หยินตอบกลับไปอ่ะมันก็ ไม่ได้แข็งอะไรหรือเปล่าไม่รู้สิ
อ่ะพี่เข้าข้างประชาชนเหรอครับงั้นแก๊งผมงอมไหมเนี่ย
ใช่แต่ฝั่งนั้นน่ะ พูดกับหยินเองบอกว่าแก๊งผมจะกระทืบพี่อ่ะพูดแบบเนี้
เปล่าไม่ใช่
ไม่พูด
พี่
ยค่ะ
ไม่ได้พูดนะครับ
ก็อยากเอ้ย
ไม่เมื่อ
ไม่มีนะครับ
คุยกันดีๆ
กี้
ไม่มี
ไง
เอ้าไม่
นะครับ
พี่สอได้ยินไหมคะว่าหยินตอบกลับโทรศัพท์คำว่ากระทืบ
ก็จะกระทืบเพราะว่าคุณบิดไม่ยอมมาเอาข้าวไงครับสั่งแล้วไม่มาเอาก็ต้องโดนกระทืบป่ะ
ไม่มันใช้คำว่ากระทืบอะกับผู้หญิงอะมันสมควรแล้วเหรอคะ
ก็ประชาชนไงก็ใช้ได้
แล้วหยินทำอะไรผิดคะหยินทำอะไรผิดถึงต้องกระทืบหยิน
ก็ไม่ยอมมาเอาข้าวไงครับ
เอาแล้วทำไมคุณไม่มาส่งหยินล่ะ
แล้วทำไมสั่งแล้วไม่มาเอาอะครับ
พี่สั่งหน้าสภาไม่เห
ไม่ก็หยิน
คุณ
รอครับพี่
สั่งให้มาไม่ครับ
สั่งหน้าสภานะครับ
ไม่บอกว่าให้เอามาส่งในสภาครับหยินบอกให้เอามาส่ง
ไม่ครับหน้า
คุณ
เนี่ย
สภา
ในสภา
บอกหน้า
ซื้อเลย
พี่
เนาะ
สภา
เนี่ยขายเลยเอา
รถมันอยู่ของอยู่ในตู้ครับ
ไม่ครับมันอยู่ในรถครับมันอยู่ในรถครับ
อยู่ในรถ
เอ้า
มันเวนั้นเนาะ
ใช่ใช่
หน้าที่คนส่งก็ต้องส่งถึงที่หรือเปล่าครับ
คุณบอกหน้าสภาครับ
หยินบอกว่าในสภาครับในสภา
คือไรเดอร์ไม่ใช่เด็กเดินนะครับจะให้เดินไปส่งถึงหน้าห้องเลยหรือไง
ใช่ครับใช่
มันต้องมีค่าส่งครับทางนั้นอ่ะ
เออ
อะไรเนี่ยมนรักอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยอะไรแฟนทะเลาะกันเหรอหรืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ครับคือ
ไม่คุณต้องมาส่งข้าวหยินถึงที่สิ
ผมจะกระทืบเขาจริงครับอันเนี้ยไม่มีหรอกครับมนรักอะ
ไม่แล้วคุณใช้คำว่ากระทืบกับผู้หญิงได้ไงคะคือมัน
อ๋อโอเค
ก็ทำไมอะครับทำไมใช้ไม่ได้อะ
ไม่น่ารักเลยนะใช้คำว่ากระทืบแล้วหยินทำอะไรผิด
รับไม่ได้ครับรับไม่ได้เหรอ
ไม่แล้วหยินทำอะไรผิดถึงต้องใช้คำว่ากระทืบกับหยิน
บิดข้าวไงครับ
บิดข้าวอะไรคุณน่ะเป็นคนขายคุณน่ะบิดสิ
อะไรอ่ะ โอ้ย
อ๋อ
คุณเป็นคนขายนะคุณจะใช้คำว่าบิดกับหยินไม่ได้ใช่
เอ
แหมอยู่ต่อหน้าสภาเสียงแบบ
ไหมคะพี่สอ
ไม่รู้สิพี่
เสียงอ่อนเสียงหวานอยู่กับน้องผมนี่เสียง
ลิ้นกับ
ไม่
แข็ง
ฟันเนาะใช่ไหม
เคยค่ะไม่เคยเสียงอ่อนเสียงหวานเนาะ
ถูกครับถูกครับ
พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่อะ
พูดเหมือนเคยได้ยินน่ะ พูดเหมือนเคยได้ยินน่ะ
น้ำกับไฟอ่ะ
เอ้า กูจะกระทืบผู้หญิงทำไม
ใช่ไหม
ก็แก๊งมึงหนีอ่ะไอ้เหี้ยทำไม
เรื่องครอบครัวพี่ขออนุญาตไม่ยุ่งนะถ้างั้น
ไม่ใช่เรื่องครอบครัวครับผม
อ๋ออ๋อไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่คือแกสั่งข้าวแล้วข้าวมันมาส่งอ่ะแต่แกจะให้เข้ามาส่งในบ้านอ่ะมันไม่ได้นะเว้ย
ไม่ก็เขา ไม่ก็หยินสั่งข้าวให้เขามาส่งในสภาเนี่ย
ให้หยิบช้อนด้วยวะรีวายมึงว่า
แกจะให้น้า ละป้อนมาทั้งนั้นอ่ะ
ต่อไปไรเดอร์ก็ต้องหยิบจานหยิบช้อนให้ด้วยละมั้ง
ฮะ
<laughs> ต่อไปไรเดอร์อ่ะ
โอ้ เขาก็ส่งกันที่หน้าทาง
<laughs> เออ
ไม่ก็หยิน
เข้านั่นแหละไม่มีใครเอาเข้ามา
รั่วจัด
เอ้าก็หยินจะให้
ส่งในบ้านหรอก
<laughs>
ส่งในสภาถ้างั้นไม่ขายก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรับเจ้าอื่นก็ได้
โอ้ นะแกบิดแล้วอย่างเงี้ย
โอเคโดนแล้วอันนี้โดนแล้วไปได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วได้เรื่องเขาบอกไม่เอาแล้วไปดีกว่าเว้ยไปดีกว่าเว้ย
ไม่ก็เดี๋ยวโอนเงินนะโอนเงินให้
ได้แล้วได้แล้วอย่าออกสภานะครับอย่าออกจากสภานะ เอ้ยมันให้ที่พักพิงไม่ได้ฮะที่เนี้ย
ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวก็ต้องออกใช่ไหมสวยโดนกูมีปืนโดนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มึง มึงเขาเสียงแข็งใส่มึงใช่ไหมน้อง
<laughs> โอ้โห
ใช่พี่
ตอนผมไปเช็คผมไปเช็คตรงหน้าแลนด์อะ
ทุกคนเลยปะแบบ
ไม่ได้อยู่ในแก๊งเราอะไรแบบโอ้โหเป๊ะอะพี่
อ๋อ อืม อืม
ผมคุยแบบเสียงปกติอะ
ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วเดี๋ยวรอเลย
โหแม่งเสียเวลาทำรอบจัดเลยนะพี่
เมื่อกี้พูดเลยนะเขาพูดเองนะเมื่อกี้เขาพูดเองนะว่าเขาไม่เอาแล้วเห็นปะเขาพูดเองนะ
ดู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 เห็นป่ะมาก็ต้องมากับสภาโห
เออสภาเขาช่วยเราเขาช่วยเราหรือเขาช่วยใครวะ
พี่คุยกับสภาเลยด่วนเลยตอนนี้เลย เออสภาโอ้โห
สภาเขาต้องช่วยเรา
สภาเป็นเด็กเดินไหมน่ะ
สภาก็ต้องช่วยเราหรือเปล่าวะ
สภาเอ็นเอียงเฉยเลยอะ
พี่สอแป๊บนึงคะเหมือนทำเหรียญตกในสภาแป๊บนึงนะ
อันนี้กวนนะพี่ผมบอกเลยนะปั่นนะ
บ้าเห็นบ้าเนี่ย ขอล้อหลอก
เออ
ล้อ
เว้ย
เออเออแล้วก็
หลอกนะ
ป่ะ
บอกว่าไม่อยากโดนกระทืบมานั่งล้อหลอกอีกเนาะ
สภาเชื่อคนง่ายจัดเลย
เฮ้ยมึงมีรถแรงใช่ไหมเดี๋ยวตามทันเนี่ยถ้าเบิกอะ
ต้องคุยแน่กับสภาเนี่ยโอ้โหเดินมาส่งประชาชนยันนี่เลยอะ
นี่แล้วเนี่ยขอดูก่อนนะ
ได้ไงอะ
โอ้โหเดินมาส่งอะหล่อหล่อ นานนานนาน นาน นานล้อหลอกจัดเลยโอ้โหได้ละ
กวนจัดเลยอะพี่
มันห้ามให้ที่พักพิงหรือเปล่าครับเมื่อกี้เขาพูดนะเขาจะบิดข้าวผมครับสภา เขาจะไม่จ่ายครับ
เดินเดินเข้ามาเดินเข้ามาคุยใกล้ๆก็ได้
เดี๋ยวมันจะไม่อยู่หน้าสภาไงครับ
ยืนอะไรตรงนั้นน่ะ ต่อ
ใช่ผมมาส่งตามเนี่ยตามหมุดแล้วเนี่ยตามปักหมุดเลยตรงนี้ครับเนี่ยหมุดอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เนี่ย เมื่อกี้เขาบอกว่าเขากำลังเขาจะเดินออกมาเอาข้าวเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าเขาบอกเขาเดินกลับไปเอาเหรียญไปหยิบเหรียญอะไรไม่รู้ทำเหรียญตกอะไรไม่รู้น่ะ
<laughs> สภาเดินมาส่งเลยนะครับสภา
เออก็มาฟังหน่อยเดี๋ยวมีปัญหาไม่อยากให้มีปัญหาหน้าสภาไง
เออ
อ๋อ
เออ จุนหรือเปล่าเนี่ยยุ่งไม่เข้าเรื่องหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะเป็นเรื่องในครอบครัวไงไม่รู้เลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
แต่เขาเดินไปไหนอะครับสภาอะไรของเขาเนี่ย
เขาพูดเมื่อกี้เขาสภาก็ได้ยินครับเขาพูดว่าเขาจะไม่เอาแล้วเขาบอกว่าไปก่อนเลยทั้งนั้นอะ แบบเขาไม่เอาแล้วเขาจะเอาเจ้าอื่น
เออจะมาเอาเจ้าอื่นยังไงผมมาส่งแล้วเนี่ยผมมายันที่แล้วเนี่ย
อันนี้ได้โดนได้แล้วครับโดนได้นะครับโดนสั่งสอนได้นะเนี่ย
ไม่ได้
อ้าว
สิทธิ์ผู้ซื้อเหมือนกันว่าเขาจะซื้อใครอ่ะ
เขาผมมาถึงที่เขาบอกให้ผมมาส่งอะครับแล้วเขาบิดอะแล้วผมต้องรับกินข้าว10 จานอ่าโอเคโอเคโอเคครับ
เขาเดินไปรุ่นแล้วนะเห็นไหมล่ะเขาอยู่ทางนู้นอ่ะ
สวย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 
เอ้ยขัดผลประโยชน์เอ้ยขัดผลประโยชน์รีไวล์ดิขัดผลประโยชน์ดิรีไวล์ขัดผลประโยชน์ดิยิงดิ เออขัดผลประโยชน์เลยดิจะซื้อไหม
ทำร้ายร่างกายได้หยิบอะไรออกมาดีบายน้อง
ถ้ารีไวายไม่ทำเดี๋ยวมีคนทำแทนนะ